โลโลเทสโลเทสโลเทสเช้านี้จะพา เอฟ ซี ไปดูรังนกกันหน่อย ฝากใจไปกับนก อ้ายไปตกที่บ้านเธอ ฝากคำที่ปากเพ้อ ว่ารักเธอจนหมดหัวใจ ส่งความคิดถึง บวกกับหนึ่งความห่วงใย ถึงห่างกันเพียงใด ไม่เคยเสื่อมคำสัญญา วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาดูการฟักไข่ของนกแคระกันนะครับ โอ้โห มาดูกันหน่อย ว่าเป็นอย่างไร วันนั้นเห็นมาไข่ตรงเนี้ย ออกลูกหรือยัง โอ้โห เฮ้ โอ้โห เฮ้ ออกลูกแล้วสองตัว ตื่นแล้วยังครับ ตื่นแล้วยัง อ๋อ ตื่นแล้ว <laughs> ดิ้นดิ้นอยู่ กำลังออกขนนะ น่ารักเชียว น่ารักน่าเอ็นดูมากเด้อพี่น้อง เห็นแม่หาอาหารมาป้อนเป็นช่วงๆเลย น่ารักมากมากเลยเนี่ย หนีร้อนมาพึ่งเย็นมาพึ่งบุญมนุษย์เลยครับ <laughs> หนีร้อนมาพึ่งเย็นพึ่งบุญมนุษย์นะครับ อันความเมตตาปราณีจะมีความจะมีใครบังคับก็หาไม่ ไหลจากฟากฟ้าสุราลัย สู่แดนดิน มาเกิดในเมืองมนุษย์หรือครับ อ๋อ นี่ฟักไข่ที่ข้างบ้านครูเกษตรนี่เอง ข้างข้างฝานี่นะครับ ออกตรงที่รังกล้วยไม้ของคุณยายนี่ โอ้โห รังสร้างรังสวยจัง ออกลูกสองตัวนะครับ เดี๋ยวจะมาดูสักพักแม่มาเรียกละ เราก็แย่ๆอย่างเงี้ยแม่หวงเรียกละเรียกละแคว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 ะละเนี่ยมาเกิดที่ข้างบ้านคนใจบุญสุนทานนะครับ ตามวิถีธรรมชาติของนก มาดูแล้วมีความสุขใจมากนะครับ ความสุขใจมาก อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง เออไว้นี้เองนะครับ วันหลังจะถ่ายการให้อาหารมันในคลิปต่อไปนะครับโปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามกันมาโดยดีตลอดนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะการถ่าย ก็ติดตามชมกันต่อไปว่าเขาจะมาดูแลลูกอย่างไรนะครับ